เอาพี่น้องไปต่อจ้าไปต่อ
ไปไปกำลังมั่น
บ่ได้เฮ็ดนะหมู่ยืนซึมเศร้า
ยืนซึมเศร้าได้แต่ขวดเหล้ากับแก้วนี่แหละ
เออ
พี่น้อยเราจะไปไหนทีเนี่ย ไปอะไรเงี้ยน้ำคลองเราไปนั่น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 
เออเออ
มาบึงมามใหญ่นี่
เออเออ
พี่แบ่งให้มึงดอกมาโอ้ยมึงก็ต้องเอาไปดอกมึงก็กิน
เอื้อนกันเนาะ
บ้าบอ ซื้อพักอีตูมาใหม่แล้ว อ้า แต่ย้อนบ่ได้เฮ็ดนะเนาะพอเบื้อง ซื้อพักอีตูก็มาขายมาใหม่แล้วหมู่บ้านนี่
เสือผักอีตูรัดเลยบ่ได้เฮ็ด พออีกแล้วจ้า สวยๆนี่เจ้าของบ่ย่าน ย่านเจ้าของจ้าช่วงนี้เจ้าของหลาย อุ้ยสวยๆค่ะ บ่มีโมบ่ เจอแล้วเจอแล้ว อย่าเพิ่งเก็บเด้อ
พี่น้อยแกตัดหน้าหนูพี่มานี่แล้ว
ยืนน้ำมุนันล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเฮ็ดพี่น้อยได้กันจ้าว่าสวยส่ำใด เดี๋ยวจะจะถ่ายให้พี่น้องดู
เดินมาหาพี่น้อย
จะกำลังไปนะคะ
พี่วันนี้เรามาทำสารคดีค่ะพี่
สัก คดีเฮ็ด
เรามาสำรวจ
สำรวจเห็ด
ใส่เอ้ยเฮ็ดเจ้า
มันมันมันกินจนหนีแล้วบางขามันเนี่ย
โอ้ ยงาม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 
มันกินขา มันกินขา มันจนว่า
เฮ็ดอุ่มลุ่มปุ่มลุ่มอยู่
ดอกหน่อยเห็นป่ะนี่หน่อย
ใส่เก็บให้เพื่อนเบิ่งแน่เอ้ย
นี่โอ
ว่ามีหอดดอกห้น่อยดอกนิด
ยมันถากมันกินมามาแย่งถากกูละมึงนะมันจ่อกินขาจนว่าโก้โวเลยโอ้ย
อืม เออเอาแต่ดอกมันก็ได้ดอก งามงามสวยสวย
เนี่ย มึงเนี่ยทำเป็นได้เนาะตันจูรูเลยแล้วเนี่ยแต่มันมึงถากมันจ่อกิน
อืม จ้ะ
เพียดอกหน่อยมัน
ดอกหน่อยจ้ะกำลังจะโปรง
วีนอด
จับเอาเก็บเอา
โอ้ยน่าสิมาเกิดทันกันเนาะสู หน่อยโพดเว้ยเนี่ย
เออ
หน่อยอะไรก็ได้นะ
นั่นดิดอกนั้นเจ้าเห็นบ่น่ะ
เด่นเนี่ย
ดิ
เนี่ย
เออเอาหน่อยคักหน่อยแน่
บางทีละอุ้ยเสียดายเนาะ
อืม
น่าสิเกิดทันกันเว้ย
จ้า เดี๋ยว บ่
ไป
หาเบิงหาเบิง
ไปไปทายหอยถากินเห็ดเซฟ
อืม
เฮ
มันนี่ยังสั่นนี่ขอลอยอยู่น่ะ
้ย บออันนี้มันเป็นอีหยังโบดแต่พี่บอกกามันบ่ทันได้ขึ้นเป็นดอกเลย
ขามัน โอ้เห็ดอีหยังบุ
เออจะเห็ดอย่างบ้วงค่ะนี่นี่เห็ดตัวนี้มันเห็ดไตเบี้ยนี่มันแบบเดียวกันนี่
เออเออแบบเดียวกันนี่ติ
อืม
ระวังเด้อ จะพุ่มใหญ่กำลังไป
อย่านะไม่เห็นเห็ด
เอาบ่มีเห็ดติ
มันห่อหาไม่อย่างเหรอ
นี่กระสือถ้ากินสองดอกนะ
อ่า
เดี๋ยวเบิ่งซอข่อยดูข่อยตาไล่
เห็ด ใหญ่เอาพอแต่เห็ดนาเลยเห็ดทานไปจังซั่น
อุ้ยถ้าเกิดมันยังไม่กินนะพี่สองดอกใหญ่ๆเลย
เป็นเหลืองงาม
อยู่ข้างกันเด้อจ้ะยางสวยเลยโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนแม่ยายน้อยหาเบิ่งอีกเก็บเบิ่งพุ่นน่ะ
อืม ไม่ มันติด
เดี๋ยวยายอาจสิเก็บให้เบิ่งขาห่างอีกคือเก่า
แค่สองดอกพอ
มาลากกินตะขาข่อยโอ้ยงามแห้งดอกนี่
บ่ บ่บ่สองนะคะ
งามแห้งโอ้ยเอาเอาเอ้ย
บ่สองนะคะ แต่มันอยู่
ปาดออก
มันจะเป็นหมู
ปาดคายเพิ่นเบิ่งแน่นั่นงามบ่ขามัน
มองหันละละที่ ที่เขาได้อู้พุ่น พุ่น
นั่นน่ะ
พุ่น
ยางงามเลย แขนอันตัน
ใบไม้มันปกไงมันเลยบ่ทันได้พอแดดแล้วมันเป็นขาวๆอุ้ยเบียร์
อืม สวยสวยสวยจ้า อ้าวไม่ใหญ่น้อย
โอ้ย
จะเป็นยังมาเอาถุงมันตั้งเฮ็ดไว้
เออเนี่ยมันหน่อยมันนี่
เอาเอาถุงออกคนน่ะอ๋อดอกหน่อยมันก็มี มันขอยเหยียบหรอตีน้ำมันนี่มีบ่
โอ้ยตรงเนี้ย
เคลียร์ออกไป ห้ากว่า
โอ้ย
เคลียร์รถ เคลียร์คักเคลียร์เนี่ย เอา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 คักคักรถเยอะ
โอ้ยอย่างละ ถ้ามันได้ดอกใหญ่นี่เนาะ
อืม
หยุดกัดกับอีมันดีกว่าคนนะ
เออเอาเอา
โอ้ย
โอ้ยจะอ่อนถ้าจิไปหาอีน้องมินไปบ่หอนน้องมิน พี่หน่อยเอิญก่อน พี่อีกบ่เอื้อยน้ำมันนี่
ว่านี่แล้ว
เอา
ย่างไปนี่เด้ ไอ้เอา
จ้าแอลพ่อจ้า เฮ็ดสมบ่เอื้อย คาล่าจิ เดี๋ยวพี่น้อยอย่าเพิ่งเก็บ
เก็บแล้ว
ไว้เด้อพี่
เอา พี่หน่อยก็ได้ดอกหนึ่งแล้วจ้ะ
นี่เอา
เจ้าบ่ท่านเราดอกเราเก็บเบิดล่ะ
สวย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 
บ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้
สวยสวยค่ะ
ถอนแล้ว
จังว่าแอลว่าคันคำมันเฮ็ดอันนี้ถ้ามันเกิดมันต้องมีหมู่ มันจะมีหมู่นะคะเด้อ นี่อีกบ่อน้ำมันนี่ ไม่เห็นค่ะ หมดแล้ว
แล้วเขาเอาดอกเห็ดที่ไม้พวกหนูดูนะใหญ่มาก เขาได้ดอกแก่ไงเราได้ดอกหนุ่มแล้วหนูเจอน่ะดอกหนุ่มแล้วก็ใหญ่มาก
สวยๆค่ะ ห่ออีกแล้วจ้า โอ้ยขาขาคือเป็นกวงกวง ให้เนาะ จะคล้องนี่ไม่มาตลอดอ่ะเสร็จออก นี่ค่ะ ได้อยู่ด้วยจ้ะ สวยๆค่ะ โอ้มีหมูวะ โอเค แม่กับลูกจ้ะ นี่ลูกนะคะคุณแม่ ตั้งเกอเจออยู่หุ่น พี่น้อยมาเก็บ
ดอกเห็ดอัน
เก็บเอื้อยเก็บ
ขาลาย เออเลออยู่
หาหมูมันแบบปูปูปิปินะมันนี่บ่แม่นติ
อยู่ เอาดอกมันก่อน
เอาดอกแม่มันก่อนไหนเอาเข้าไปเอา
ดอก เอาดอกแม่มันก่อน
เดี๋ยวดอกอันลูกน้องเก็บให้ สลัดดอกลูกมันเออเดี๋ยว
นี่เลย
เก็บให้พี่เพิ่นได้จ้ะ
เนี่ย
เจ้าของบ่ได้เห็นดอกอันนี้ของเพิ่นอุ้ยสะหวานงามแห้งพุ่นน่ะพี่น้อย
โอ้ ย เออเลออยู่
โอ้
เออเลออยู่เนี่ย
สวยค่ะสวยมาก
เอาพ่อจ๋าพี่หายตัวดอกเขา
พี่น้อย เอาไปให้น้องอุ้มมันมัก
มาก
เอาเอ้ยอะ
อยากอยากโอ้ยพูด
ใส่กระตาน้องเลยก็ได้
เดี๋ยวจะตัดขาให้ก่อนพูด
โอ้ ยสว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 ย
ตัดขา
สวยค่ะสวยมีอีกบ่ทางหลังเฮา ก็โจก็เจอยู่เปียงเป็นป้าอยู่เป็นหยัง ปัดข้าเจ้าเจ็บคือได้หลายคักแท้ น่ะมันยังอีก
นี่
จัก เออ
แต่มันกระจมเนี่ยมันกระไดเห็ดอยู่ได้ล่ะ
เออ
มันหองมันอยู่ ให้มัน
เอออย่ากำลังไปอีละ
เดี๋ยวนะโอ้ขอตะเกียงมาค่ะครับขอเลย
มาอีกแล้วจ้าน้องอุ้มพ่อ น้องอุ้มพ่อดอกเดียวคือมีดอกเดียวอีละ
แต่จังหวะมันคือ
ยางสวยจ้ะยางสวย ดอกสุดท้ายของคลิปเบิ่งส่ง โอ้ยสวยๆจ้า จ้าตอนนี้ก็มาหอดบ้านแล้วจ้ามาสรุปผลงานกัน ส่วนมากยายแอ๋วได้แต่เห็ดผึ้งขาลายแบบดำๆมันจ้ะ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายแบบหมวกส้ม เห็ดผึ้งหวานมีแค่นี้จ้ะบ่กี่ดอก <laughs> แบบนี้นะคะ สวยๆ จ้าเอาไว้ เที่ยวหน้ายายแอ๋วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้างวดนี้เฮ็ดบ่งามปานใดขอบคุณค่ะ